สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ วันนี้เราจะทำ random เราจะไปดูกันว่าคนที่เคยทำร้ายความรู้สึกทำร้ายจิตใจของคุณที่ผ่านมา เขามีความสำนึกผิดกับคุณบ้างไหม และในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้น คนที่คุณมาถามถึง คนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขา เพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Four of Cups พลังงานของคุณในตอนนี้มีการเฝ้ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่ได้ดั่งใจทำอะไรยังไม่ได้ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่มากๆในตอนนี้อยากอยู่คนเดียวเงียบๆอยากหาที่สงบนั่งสมาธิก็ได้นะ ธิดาขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันคะ Five of Wands พวกคุณมีเรื่องราวมีประเด็นทะเลาะกันไม่ยอมกันง่ายๆมีการเอาชนะกันแข่งขันแย่งชิงมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาวุ่นวายหรือไม่ก็มีคนอื่นเข้ามาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ The Hangman นี่นะคะ The Hangman สถานการณ์ของพวกคุณยังทำอะไรไม่ได้ นิ่งเงียบมากๆ ได้แต่กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกลับมาคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา จนตื่นรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆ มีแสงสว่างออกมาจากหัวแล้ว มีทางออกที่ดีแน่ๆ คนคนนี้เขารอคอยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคลี่คลายตามธรรมชาติ เขารอคอยให้คุณใจเย็นก่อนนั่นแหละนะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณ เหมือนคนคนนี้เขารอคอยสถานการณ์บางอย่างให้มันจบสิ้นลงอยู่แน่ๆ Judgment จริงๆด้วย เขากำลังเคลียร์จัดการแก้ไขเรื่องราวที่เป็นประเด็นของพวกคุณสองคนให้มันจบสิ้นลงให้มันสงบลง แล้วเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเอง มีไพ่ Judgment ขึ้นมาโชคชะตาพรหมลิขิต ทุกสิ่งทุกอย่างคือผลของการกระทำทำดีได้ดีที่ผ่านมาเขาก็ได้ไปชดใช้วิบากของเขามาเหมือนกัน เขามีความสำนึกผิดกับคุณมากๆ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอ่ะ มันมีผลต่อความรู้สึกต่อชีวิตของเขามากๆ คุณยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาเหลือเกิน เขาได้กลับมาคิดทบทวนไต่ตองเป็นอย่างดีมากๆ มันช่างไม่มีความสุขเลย เวลาที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เหมือนบางอย่างในชีวิตของเขามันขาดหายไป หรือไม่ พวกคุณก็มีวิบากที่ต้องชดใช้คืนให้กันก่อนนั่นแหละ บางคนอยู่กับคู่กรรมมาเนิ่นนานแสนนานมันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อให้พวกคุณได้แยกจากกันไปจบกันไป ไม่มีทางหวนกลับมาคืนดีกันแน่นอนเพราะพวกคุณตัดขาดความสัมพันธ์หมดวิบากต่อกันแล้วเพราะคุณได้ชดใช้คืนให้เขาทั้งหมดแล้วหรือไม่ถ้าพวกคุณสองคนเป็นคู่แท้กันนี่แหละเป็นคู่ตัวจริงคู่ครองของกันและกันในชาติภพเนี้ยมันมีเรื่องที่ต้องชดใช้คืนให้กันอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็จำเป็นที่ต้อง ชดใช้คืนให้เขาก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเหมือนกันให้พวกคุณได้แยกกันออกไปก่อนเพื่อให้พวกคุณได้ชดใช้วิบากต่อกันบางทีที่เรื่องราวที่เขาทำร้ายจิตใจของเราทำเรื่องราวให้มีปัญหามีทะเลาะกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนั่นแหละนะคะ มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณสองคนนั่นเองความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันมีเส้นทางแบบนี้มันถูกกำหนดมาแบบนี้ ให้คุณยอมรับและพยายามปล่อยวางให้ได้ไม่ว่ายังไงอุปสรรคทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันกำลังจะจบสิ้นลงมันจะได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตาความสัมพันธ์ที่มันตายไปแล้วมันจะมีการรื้อฟื้นตื่นขึ้นมามันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจซึ่งกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีทางออกที่ดีมากๆด้วยต่อจากนี้มันจะเป็นเส้นทางที่จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะพวกคุณผ่านบททดสอบด้วยกันมาได้แล้ว นี่ไง เอกอวานพวกคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่ที่ดีกว่าทุกอย่างมันจะมั่นคงชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้ว ของ Queen of Pentacles เพราะคุณเลอค่ามีค่าที่สุดในชีวิตของเขาคุณมีผลต่อใจเขามากมายในตอนนี้เขาจะให้เกียรติยกย่องในตัวคุณมากๆ โหเพราะคุณคือความสุขคุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา เห็นไหมช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเหมือนความสุขของเขาขาดหายไปจริงๆด้วยจากเมื่อก่อนไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวคุณเลยชอบเอาชนะความคิดของพวกคุณสองคนไม่ลงตัวลงรอยกัน เขาชอบเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณทำร้ายจิตใจของคุณมากๆทำให้พวกคุณมีประเด็นการเดินหันหลังจากกันไปหรือมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ นั่นแหละคือปัญหาความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้มันกำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคของพวกคุณสองคนมันกำลังจะคลี่คลายจบสิ้นลง มันจะไม่เกิดเรื่องราวร้ายๆแบบนี้กับคุณอีกแน่นอนนะคะเขาบอกว่าไม่มีใครเหมือนคุณอีกแล้วที่ผ่านมาเขาไปเรียนรู้ใครมาก็ตามคุณคือคนที่ใช่คุณคือความสุขคุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขาคุณก็ยังเป็นคนเดียวที่มีอิทธิพลต่อใจเขาที่สุดเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งและความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆและไพ่ก็บอกว่าพวกคุณสองคนจะได้กลับมาคืนดีกันพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังปลดปล่อยพวกคุณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ที่มันตายไปแล้วมันจะได้รื้อฟื้นกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กันเพราะพวกคุณเป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกันนั่นเองอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบสิ้นลงพวกคุณจะจับมือกันก้าวสู่เส้นทางแห่งรักแท้เส้นทางที่จะมีแต่ความสุขเส้นทางที่จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารอพวกคุณอยู่ข้างหน้านั่นเองไม่ว่ายังไงพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนนะคะ ธิดาขอความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ Three of Pentacles คุณอยากให้เขากลับมาอยู่เคียงข้างกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นลงแล้วกลับมาร่วมสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน คุณก็พยายามที่จะรับฟังเข้าใจและให้อภัยคนคนนี้ได้อยู่เสมอ มีอะไรก็กลับมาพูดมาเคลียร์กัน Queen of Wands คุณกลับมารักตัวเองแล้วไงที่ผ่านมาคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณมีความสุขกับตัวเองแล้วในตอนนี้คุณตั้งหน้าตั้งตาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ถึงแม้ในตอนนี้คุณจะอยู่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วแต่คุณก็ยังรอคอยคนคนนี้อยู่เสมอเหมือนกัน คุณมองว่าเขานิ่งเงียบมากไม่ทำอะไรไม่แก้ไขจัดการเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบสิ้นลงคุณต้องการให้เขาเคลียร์จบ The World คุณอยากให้เขามีแค่คุณเพียงคนเดียวกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครั้งนี้เป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่คู่ควรกับคุณนะ คุณอยากให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้คุณอยากให้เขามีความรักที่จริงใจมั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวคุณต้องการเป็นที่หนึ่งในดวงใจของเขานั่นเอง Eight of Pentacles คุณอยากให้เขากลับมาสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกันกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์อย่างตั้งอกตั้งใจและต้องทำให้มันสม่ำเสมอไม่ใช่มามาหายหาย และเขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงเกิดขึ้น King of Wands พวกคุณเป็นคู่กันนะในตอนนี้เขากำลังจะเข้าหาคุณแล้วเขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณแน่ๆเขาหันหน้ามาหาคุณแล้วพวกคุณจะได้คืนดีกันนะมีการหันหน้าเข้าหากันแล้ว ไม่ว่ายังไงพวกคุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันพวกคุณจะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแล้วนะคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ดูดีมากๆเป็นคนเก่งเหมือนกันหน้าที่การงานมั่นคงแล้วเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลปกป้องคุ้มครองคุณเขาอยากดูแลคุณให้ดีที่สุดคนคนนี้เขามีความหวังดีปรารถนาดีกับคุณเหมือนกันเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกคุณสองคนอยู่เคียงข้างอย่างมีความสุขก็อยากให้เขากลับมาอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจที่ดี กลับมาพูดคุยร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกันกับคุณนั่นแหละนะคะที่รักขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Eight of Cups เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณแล้วเขารักคุณมากมายรักล้นเอ่อล้นใจเลยนะ กลับมาครั้งนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆจะมามอบให้กับคุณจะทำให้คุณมีความสุขมากๆ Justice คุณต้องได้รับความยุติธรรมเป็นธรรมความสัมพันธ์กลับมาครั้งนี้มันต้องชัดเจนคู่ควรกับคุณต้องมีคุณแค่คนเดียวแล้ว King of Cups ในตอนนี้คนคนนี้รักคุณมากมายคิดถึงคุณเหลือเกินต้องการที่จะมีคุณให้ได้ มีความปรารถนาในตัวคุณมากๆเลยนะ King of Pentacles พวกคุณเป็นคู่กันจริงๆด้วยขึ้นมาสองคู่เลย ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะกลับมาให้เกียรติยกย่องเห็นคุณค่าในตัวคุณคุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขาที่สุดเพียงคนเดียวในตอนนี้คุณคือคนที่สำคัญในชีวิตของเขาไปแล้วเขาจะกลับมามอบความรักที่มั่นคงซื่อสัตย์กับคุณเพียงคนเดียว Justice กลับมาครั้งนี้ไม่อยากเอาชนะคุณแล้วนะยอมคุณได้แค่คนเดียวไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กับคุณไม่จากคุณไปไหนแล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆเขาบอกคุณว่าอยากให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้งและเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรถูกต้องกับคุณ เขาจะไม่ทำนิสัยแบบเมื่อก่อนอีกแล้วเขาเข้าใจแล้วว่าช่วงเวลาที่ไม่มีคุณมันทรมานใจขนาดไหนเขาไม่เอาอีกแล้วแบบนี้เขาอยากมีแค่คุณเพียงคนเดียวเขาชอบอยู่เคียงข้างชิดใกล้กับคุณและกลับมาครั้งนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเพื่อให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ Eight of Swords ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขากำลังจัดการแก้ไขอยู่นะถ้าพวกคุณบล็อกกันเขาก็กำลังพยายามที่จะให้คุณปลดบล็อกเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณมากๆเขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขาในตอนนี้เขานิ่งเงียบเขากลัวคุณมากเขากลัวคุณไม่ให้อภัยเขาเขากลัวทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกใจคุณเพราะเขาคิดว่าคุณยังโกรธยังโมโหเขาอยู่นั่นแหละคนคนนี้เขารอให้สถานการณ์มันสงบก่อนจริงๆด้วยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนเพราะคุณมีค่าเลอค่าคุณเป็นความสุขในชีวิตของเขาเราจะไปถามให้กันดูว่าคนที่เคยทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของคุณที่ผ่านมาเขามีความสำนึกผิดกับคุณบ้างไหมและในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ Six of Pentacles มีความสำนึกผิดมากๆอยากกลับเข้ามาขอโทษขอโอกาสจะกลับมาทำสิ่งที่ดีๆเพื่อคุณจะเห็นคุณค่าให้เกียรติคุณแล้วนะถ้าคุณให้โอกาสเขาครั้งนี้เขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันชัดเจนมั่นคงถูกต้องยุติธรรมกับคุณเพียงคนเดียวจะมีแค่คุณแล้วแหละ ไม่ว่ายังไงก็จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแน่ๆเพราะรักคุณมากมาย King of Cups ขึ้นมาอีกแล้วคนคนนี้รักคุณจริงๆรักคุณจริงจังคนคนนี้คนที่พวกคุณอยู่ห่างไกลกันเขาข้างหลังมีแม่น้ำข้ามน้ำข้ามทะเลต้องมีการเดินทางมาพบมาเจอกันนั่นแหละเขามีความคิดถึงโหยหาคุณมากๆเขารักคุณที่สุด Knight of Pentacles เพราะคุณคือความสุขคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาไปแล้วคุณคือความมั่นคงในชีวิตของเขา เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณนะเขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยจากที่มันเปราะบางไม่มีความแน่นอนแน่ใจเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณ ความรักครั้งนี้มันต้องมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วแหละเขาจะกำลังจะจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมีแต่เหรียญขึ้นมาอยู่ด้วยกันจะมีความร่ำรวยเกิดขึ้นมากๆด้วย Three of Swords นี่ไงปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาในชีวิตของพวกคุณเขากำลังแก้ไขจัดการอยู่นะมีเรื่องสามดาบเข้ามาทำให้พวกคุณมีประเด็นกันจริงๆด้วย ในตอนนี้เหรอ ทำเรื่องราวให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้พวกคุณเป็น toxic ต้นเหตุคือคนคนนี้เขามีความเครียดวิตกกังวลใจเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่มากๆไม่สนใจใครแล้วมีใครเข้ามามอบความรักก็ไม่เอาแล้วไม่ต้องการใครแล้วมีความปรารถนาเพียงคุณแค่คนเดียวในตอนนี้บุคคลที่สามก็ไม่เอาแล้วเซ็งเบื่อหน่ายมากๆ เนี่ยจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพิชิตใจคุณให้ได้เขากำลังเคลียร์จัดการอุปสรรคปัญหาที่มันขวางกั้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณให้มันจบสิ้นลงแล้วเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ The Emperor คนที่นิ่งๆเงียบๆมีอีโก้สูงมากๆไม่ยอมทำอะไรด้วยจีบเก่งง้อไม่เก่งง้อคนไม่เป็นอีกต่างหากเขามีความต้องการชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆจะต้องกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้คนคนนี้เขาต้องการเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณให้ดีที่สุดเขารักคุณนั่นแหละนะแต่เขาไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกสักเท่าไหร่มันเลยทำให้พวกคุณไม่เข้าใจกันคนคนนี้เขาเป็นคนดวงใหญ่มากๆมีแต่ไพ่ Major Arcana ขึ้นเขามีหน้าที่การงานมีความมั่นคงที่ดีมีความรับผิดชอบสูงมากๆคนคนนี้กว่าเขาจะประสบผลสำเร็จในชีวิตเขาผ่านอุปสรรคปัญหาเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างมาเหมือนกันนะเขาไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด แต่ในตอนนี้เขามีความมั่นคงในชีวิตมากๆแล้วเขาจะกลับมาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณให้ดีที่สุดคุณอยู่กับเขาคุณอยู่สุขสบายแน่ๆคุณไม่ลำบากแน่นอน โอ้พวกคุณขึ้นมาคู่กันจริงๆด้วย Queen of Pentacles ขึ้นมาอีกแล้ว คู่ของพวกคุณอยู่ด้วยกันอาจจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่งมากๆเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณอยู่สุขสบายแน่นอน ไม่ลำบากแน่ๆ Three of Pentacles กลับมาแน่นอนจะกลับมาเคลียร์อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างกำลังวางแผนมาเป็นอย่างดีมากๆกำลังจัดการแก้ไข ทุกอย่างที่เป็นประเด็นใน toxic ในชีวิตคู่ของพวกคุณเขากำลังเคลียร์ให้มันจบสิ้นลงเขากำลังตัดจบอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณเขาจะกลับมาขอโอกาสที่จะกลับมาร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงกับคุณเพียงคนเดียว กลับมาครั้งนี้จริงใจมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะ Six of Cups พวกคุณจะได้คืนดีกันแล้วแหละ พวกคุณเป็นคู่เก่าคู่แก่คู่ตั้งแต่อดีตชาติด้วยนะ ต้องอ่านแบบนี้ด้วย เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาทั้ง6ถ้วยทั้ง6เหรียญ แล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ที่ศีลเสมอกันด้วย ต่อจากนี้มันจะก้าวสู่เส้นทางแห่งรักแท้ เส้นทางที่จะมีแต่ความสุขความเข้าอกเข้าใจ เส้นทางที่จะมีแค่คุณและเขา อยู่ครองคู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแล้วแหละนะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะได้รับการแก้ไขจบสิ้นลง จะไม่เกิดเรื่องราวร้ายๆในชีวิตคู่ของพวกคุณอีกแล้ว พวกคุณผ่านบททดสอบมาได้แล้ว ต่อจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตคู่ของคุณสองคน พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้มันจะก้าวสู่เส้นทางแห่งรักแท้ เส้นทางแห่งคู่บุญคู่บารมีคู่ศีลเสมอกัน อยู่ด้วยกันจะมีแต่ความสุขความมั่นคงมั่งคั่งมากๆเลยนะคะ คือไม่ว่ายังไงก็ตามเขาสำนึกผิดกับคุณมากๆ คนคนนี้เขาเสียใจผิดหวังกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่พวกคุณมีเรื่องราวไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน หรือว่ามีเรื่องสามดาบบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายเพิ่มในความสัมพันธ์ทำให้พวกคุณหันหลังจากกันไปก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตคู่ของพวกคุณ เขา เครียดเสียใจผิดหวังกับตัวเองมากๆ เขาทุกข์ทรมานจิตใจเหมือนกัน เขาเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากๆ เขากำลังจัดการแก้ไขทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ พวกคุณเป็นคู่กันยังไงแล้ว มันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันกลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแล้วแหละนะคะ จะไปถามไพ่หอยไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ เส้นทางรักแท้ของพวกคุณมันต้องมีอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารุมเร้ามากมายให้พวกคุณได้ค้นเจอรักแท้นั่นเอง คนคนนี้เขาอยากปกป้องดูแลคุณให้ดีที่สุดเลยนะ เขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายคุณได้อีกแล้ว Get to know each other คนคนนี้เขาจะจับมือร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ เหนื่อยกายเหนื่อยใจมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารุมเร้ามากมาย แต่พวกคุณก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ พวกคุณยิ่งจะจับมือกันแน่น พวกคุณจะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยกันมาได้ และความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆ คนคนนี้เขาคือคู่ชีวิตของคุณ คนที่จะได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขครองคู่กับคุณตลอดไปจนแก่เฒ่าด้วยนะ กลับมาครั้งนี้เขามีของขวัญที่สำคัญ มีของขวัญที่มีค่ามามอบให้กับคุณแทนความรักความรู้สึกดีๆด้วยนะ หรือไม่เขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณนั่นแหละ เขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจได้ด้วยนะ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้ว Fullness พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้คนคนนี้เขาจะคอยช่วยเหลือ support อยู่เคียงข้างคุณเขาจะมีแค่คุณคนเดียวเขาจะมีความรักที่ซื่อสัตย์ภักดีกับคุณเขาจะดูแลใส่ใจเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดีมากๆคุณจะถูกรักมากมาย หรือไม่ก็ให้คุณปล่อยวางกับเรื่องราวสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้พยายามคิดบวกเข้าไว้คิดแต่สิ่งที่ดีๆมันจะทำให้คุณมีความสุขทางใจมากขึ้นและมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้เราพยายามปล่อยวางให้ได้ Decision ความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนต่อจากนี้มันขึ้นอยู่ที่คุณจริงๆแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจสิ่งที่คุณเลือกมันจะนำพาความสุขความประสบผลสำเร็จมาสู่คุณ Beginning ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าความสุขความมั่นคงความร่ำรวยมั่งคั่งรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว หยิน เพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีบุญบารมีคุณจะต้องได้ความรักที่คู่ควรถูกต้องเหมาะสมกับคุณคนคนนั้นเขาจะต้องเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณเขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะต้องเกิดมาเพื่อคุณนั่นแหละนะคู่ของคุณเขาจะต้องมีความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวแต่อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จำเป็นต้องให้คุณได้ไปเรียนเส้นทางที่จะมีแต่ความทุกข์เส้นทางที่จะมีแต่ความผิดหวังเสียใจก่อนเพื่อให้คุณเติบโตมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีมีการยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองก่อนนั่นเองไม่ว่ายังไงแล้วกลับมารักกันครั้งนี้คนคนนี้เข้ามาเพื่อคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสบายอกสบายใจนั้นแหละนะ อยู่ด้วยกันจะมีแต่ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งจริงๆด้วยเงินทองหลั่งไหลเข้ามาจริงๆนะความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณ พีค ความสงบสุขความสบายอกสบายใจกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว Soulmate เพราะพวกคุณสองคนเป็น soulmate เป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่ของกันและกันนั่นเองอาจจะมีอุปสรรคปัญหามากมายในชีวิตคู่ก็ตามไพ่บอกว่าใช่คนคนนี้แหละเขาคือคู่ครองตัวจริงของคุณในชาติภพนี้นั่นเอง Express your love ให้คุณแสดงออกทางความรักที่จริงใจต่อกันมีอะไรให้บอกให้พูดตามความรู้สึกความต้องการให้อีกฝ่ายได้รับรู้ไปเลยนะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วพวกคุณยิ่งจะรักกันมากขึ้นอีกด้วย Retreat ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาพวกคุณน่าจะตัดขาดความสัมพันธ์ตัดขาดการติดต่อพูดคุยเงียบหายจากกันไปเดินหันหลังจากกันไปกันแล้วก็ตามแต่มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วกลับมาครั้งนี้คนคนนี้เขาจะกลับมาขอคุณแต่งงานพวกคุณจะใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขความสงบในรูปแบบที่พวกคุณต้องการจะตัดขาดความวุ่นวายภายนอกออกให้หมดพวกคุณจะก้าวสู่เส้นทางรักแท้เส้นทางที่จะมีความสุขความเข้าอกเข้าใจ อยู่เคียงข้างครองคู่กันตลอดไปอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ